สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการอธิบายการใช้งานนะครับ แล้วก็รูปแบบการทำงานของ Auto Buy Sell Bot การเฉลี่ยซื้อขายหุ้นอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องนั่งเฝ้าจอนะสำหรับคนที่เป็นแฟนของ CapGainer อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า CapGainer เป็น Robot Trade หุ้นไทยนะฮะแล้วก็มีระบบการเทรดปกตินะเทรดมือก็มีนะเนี่ยนะครับแบบนี้นะแล้วก็เป็น interface แบบสมัยใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกบัญชีโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็สลับไปมาใช้งานได้เลยนะครับ มีสนับสนุนระบบ Multi-Port นะครับ หรือว่ามีหลาย ๆ พอร์ตในระบบเดียวกันนะครับ สามารถเพิ่มพอร์ตได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็สลับใช้งานได้ตลอดเวลาได้ทันทีนะครับ แล้วก็เอาพอร์ตเหล่านั้นเนี่ยไป run บอทได้ ทีนี้เนี่ยมันจะมีคลิปที่สอนเรื่องของ robot ทั้งหมดของ CapGainer นะฮะไปเวอร์ชันหนึ่งละโอ้โหละเอียดมากเลยนะครับ ไปติดตามดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นเรื่องของบอทที่มาใหม่ เพิ่งจะออกมาจากเตาเลยนะฮะเป็นบอทที่เรียกว่าชื่อว่า เอ บี เอส Bot นะครับ หรือว่า Auto Buy Sell Bot นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าอันเก่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี GridBot นะครับ ซึ่ง GridBot เนี่ยก็ถือว่าเป็นบอทที่ง่ายนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ทำงานได้อย่างโอเคเลยนะฮะแล้วก็ทำกำไรให้เราโดยที่เราไม่ต้องนั่งเฝ้าจอนะครับ นี่ก็เป็นเคยมีคลิปอยู่แล้วลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เอ บี เอส Bot เนี่ยจะมาช่วยงานอีกประเภทหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ทำกำไรโดยตรงครับ แต่ว่าจะทำลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวช่วยในการซื้อขายนั่นเอง หลาย ๆ ครั้งนะครับ เราอยากจะซื้อหุ้นนะเราอยากจะซื้อหุ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้อช่วงไหนดีนะที่จะเป็นราคาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับสมมติเราอยากจะซื้ออ่าเนี่ยไม่รู้ว่าหุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งล้านหุ้น เราก็ตั้งซื้อเลยหนึ่งล้านหุ้นปั้งเข้าไปนะฮะเคาะซื้อเข้าไปตลาดตกใจเลยนะว่ามีคนมาแบบว่าเออมีรอ bid อยู่ล้านหุ้น ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ iceberg นะฮะที่เราเคยเรียนรู้กันไปนะครับ การใช้งาน iceberg นะซ่อนไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย iceberg เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าราคาเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็มีการค่อยๆทยอยปล่อยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้มีแบบ demand ในการซื้อหรือขายจำนวนมากเข้ามาทำให้แบบตกใจเล่นนะครับ ทีนี้เนี่ย shuffle ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาช่วยในเรื่องของการแบบว่ากดรัวๆ แต่ว่าไอ้ระบบ Auto Buy Sell Bot เนี่ยมันเหนือไปกว่านั้นนะครับ Auto Buy Sell Bot เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะของการเช่นว่าอย่างเงี้ยครับเเรามีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งวันเลย เราไม่รู้หรอกว่า ราคาณตอนเปิดตลาด หรือราคาตอนปิดตลาดเป็นราคาที่ดีที่สุด แต่เราจะทำการถัวเฉลี่ยซื้อทั้งวันเลยนะครับนะอาจจะสักตั้งให้ สามสิบ วินาทีออกคำสั่งทีหนึ่งนะฮะเราไม่รู้ว่าราคาตอนนั้นเป็นยังไง แล้วเราไม่ต้องมานั่งเฝ้านะครับ เราก็ใช้ Auto Buy Sell Bot นะครับ ทำการคอยซื้อให้เราอ่านี่เป็นแบบนี้ Auto Buy Sell Bot นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้มีกราฟอะไรมาช่วยในการตัดสินใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะได้ทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราถ้าเราจะขายเราก็ต้องมีหุ้นก่อนนะสมมติเรามีอยู่ล้านหุ้นแล้วเราจะขายเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยอ่าเราอยากจะขายล้านหุ้นเราต้องมีก่อนนะครับ ส่วนถ้าจะซื้อไม่เป็นไรครับ มีแต่เงินก็พอนะฮะส่วนถ้าจะซื้อนะ อันนี้ลองลองในฝั่งซื้อก่อนแล้วกัน ฝั่งซื้อเนี่ยนะครับ เราก็ระบบเนี่ยจะมีการแบบเหมือนใส่ตัวเลขให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าอ่าเริ่มตั้งแต่ สาม สิงหานะครับนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นปกติคุณก็สามารถที่จะเลือกวันที่ได้สมมติว่าเราจะ ในช่วงวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เนี่ยเปิดตลาดมานะ กี่โมงดีนะตลาดเปิดก็ต้องประมาณสัก สิบโมงนะครับสิบโมง นะประมาณประมาณสิบโมงนะ แล้วก็ไปหยุดทำงานสมมุติว่าเอาแค่วันเดียวนะ วันเดียวนะก็คือวันที่ห้านี่แหละ เออ แล้วก็ไปหยุดทำงานเมื่อเวลาเท่าไหร่ครับ อ่ะสิบหก ตลาดปิด เอาแบบ safe safe สมมุติว่า สิบหกนาฬิกาก็พอละ นะครับอันนี้เราตั้งของเราได้อิสระนะครับคือเราสามารถที่จะข้ามวันก็ได้นะครับอย่างเช่น ทั้งอาทิตย์เนี่ยให้เฉลี่ยซื้อไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะอ่า ก็สมมติอ่ะนี่วันเดียว สิบหกนาฬิกา เสร็จแล้วราคา trigger นะครับราคา trigger ก็คือราคาที่มันจะเริ่มเริ่มซื้อนะครับเราเริ่มซื้อเราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับตัวแอปพลิเคชันก็จะบอกอยู่เหมือนกันว่าเออตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณไหนแล้วนะฮะ แล้วก็ trigger เนี่ยอันนี้มาดูดูดูฝั่งนี้นะ อ่าดูฝั่งนี้ ก็คือว่า trigger เนี่ยมันจะไปเริ่มซื้อเมื่อไหร่นะเราจะเริ่มซื้อเมื่อไหร่สมมติว่า ถ้าราคามันลงมาถึงจุดที่เราต้องการนะครับมันลงมาถึงจุดที่เราต้องการ ให้ระบบเนี่ยเริ่มทำการซื้อนะครับแต่จะบอกไว้ก่อนนะครับนี่จะเห็นว่าตรงนี้เขาบอกเขียนบอกไว้นะสังเกตดีๆนะเห็นว่าราคา trigger เมื่อเริ่ม offer แรกเท่ากับ trigger จะไม่ใช่ราคาราคาหน้ากระดานนะราคาราคาแบบนี้ ไม่ใช่ price นะครับแต่เป็นราคา bid อ่าเป็น offer แรกก็คือจุดนี้ เดี๋ยวใครจะเหมือนกับว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมราคามันมาถึงแล้วมันไม่ยอมซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนิดหนึ่ง ปั้งแบบนี้ เนี่ยครับ สมมุติเราบอกว่า offer แรกก็คือราคานี้นะครับ เพื่อให้เพื่อให้ยังไงฮะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ายิงเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันได้ของแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะได้ของแน่นอน มีขายมีของขายนะเวลาซื้อนะส่วนฝั่งขายก็คือมันก็จะมาเช็ค bid bid แรกนะครับอ่ามันจะสลับกันไป เดี๋ยวลองดูนะอ่าลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะเห็นว่าราคา trigger ถ้าเป็นฝั่งซื้อนะ ถ้าเป็นฝั่งซื้อราคา trigger เนี่ยมันจะเท่ากับ offer แรกนะครับของ trigger แต่ถ้าเป็นฝั่งขายปุ๊บอ่าก็จะกลายเป็น trigger จะเป็นราคา bid แรกนะครับ แบบนี้เป็นต้น ทีนี้แล้วมันจะซื้อจะขายเนี่ยนะฮะไปจนถึง limit price นะครับ limit price ก็จะไปดูฝั่งตรงข้ามนะฮะอย่างเช่นการซื้อเนี่ย limit price ก็จะไปดู bid แรกนะครับ ถ้ามันเลยไปแล้วเนี่ยก็คือจะหยุดฉะนั้นเราก็จะสามารถตั้งได้นะครับว่าไอ้ราคาซื้อของเราหรือราคาขายของเราเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง range ที่เรากำหนดก็คือ trigger กับราคา limit นั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือปริมาณปริมาณต่อออเดอร์ก็คือ volume นั่นเอง volume อ่ะเราอยากจะซื้อครั้งละเท่าไหร่นะฮะก็จะมีตั้งแต่เอ่อ minimum order นะครับอาจจะ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย หรือ หนึ่งพัน ถึง หกพัน ก็แล้วแต่แล้วแต่ละครับ แล้วแต่ปริมาณ volume ที่เราต้องการทั้งหมด อย่างเช่นวันนี้เราจะซื้อ หนึ่งแสน ใช่ไหมอ่าวันนี้เราซื้อ หนึ่งแสน เราก็ดูแล้วว่าเออมันจะสักประมาณ หนึ่งพัน อืมรอบละ หนึ่งพัน ฉะนั้น maximum มันก็ต้องมากกว่าพันใช่ไหมครับอ่าพันถึง สองพัน นะรอบหนึ่งนะพันถึง สองพัน นะครับเราบอกอย่างนี้พันถึง สองพัน นี้มันก็จะซื้อไปเรื่อยๆนะมันจะซื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ หนึ่งแสน หุ้นนะโดยที่หน่วงเวลาแต่ละออเดอร์เนี่ยก็จะมี delay นะฮะอาจจะสมมุติเราบอกว่าสัก สามสิบ วินาทีนะให้ยิงออเดอร์หนึ่งอ่าแล้วก็กระจายไปที่สูงสุด หกสิบ วินาทีแบบนี้ ในช่วง สามสิบถึงหกสิบ วินาทีสมมติว่าออเดอร์เรายิงออกไปแล้วปั้งแล้วมันก็รออีกประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด ถึง หกสิบ วินาทีเนี่ยก็จะยิงอีกออเดอร์หนึ่งแบบ random ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือมันจะไม่ได้แบบยิงแบบเท่ากันเท่ากันในทุกๆออเดอร์แต่จะทยอยยิงไปยิงไปสลับไปสลับมาแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือนี่วงเงินที่ใช้นะครับความไฮไลท์ของ ระบบ Auto Buy Sell Bot ก็คือว่าคุณสามารถที่จะใช้เงินนะฮะจากพอร์ตเดียวหรือหลายๆพอร์ตก็ได้ สมมตินี่พอร์ตนี้มีเจ็ด เจ็ด เจ็ดแสนเก้า พอร์ตนี้มี ห้าแสน เอามารวมกันก็ได้นะ อ่าระบบก็จะทำการยิงออเดอร์ด้วยพอร์ตที่หนึ่ง ที่สอง ที่หนึ่ง ที่สอง ที่หนึ่ง ที่สอง สลับกันไปนะฮะถ้าเงินพอร์ตที่หนึ่งมันหมดแล้วก็จะใช้บอทที่พอร์ตที่สองยิงต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี สามสี่ พอร์ตเราก็จะสามารถเฉลี่ยได้ว่าเราจะใช้พอร์ตไหนยิงนะพอร์ตไหนซื้อพอร์ตไหนขายนะครับถ้าเป็นการขายนะถ้าเป็นการขายมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเช่น การขายปุ๊บโอเค ถ้าเป็นการขายเนี่ยพอดีเราไม่ถือเราไม่ได้ถืออ่าหุ้นตัวนี้ไว้เลยมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับทีนี้สมมติเออเรามีเรามีหุ้นตัวไหนบ้างอยู่อยู่บ้างนะมีไหมมีไหมอ่าอันนี้มีอยู่ร้อยหุ้นเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างเงี้ยจะขายไม่ได้เพราะว่าเราตั้งปริมาณทั้งหมดไว้มันสูงเกินกว่าที่มีนะครับ มันจะไม่ได้นะ เพราะตอนที่คุณจะจะกดออกคำสั่งเนี่ยรับรองมันจะมาถามแน่นอนนะอย่างตัวอย่างนี้นะครับเราทำการซื้อหุ้นตัวนี้นะ แล้วก็ ช่วงเวลาหนึ่งวันนะครับแล้วก็ เริ่มที่ราคา trigger สามสิบสองนะครับราคาจำกัดอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า min order หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยนะครับ volume ทั้งหมด หมื่นหนึ่ง อ่ะทีนี้เนี่ยเราพอลองสร้างกดสร้างบอทนะครับก็จะเห็นว่าก็จะมี summary ให้ดูก่อนว่า เอ่อหลักทรัพย์ที่เราซื้อเป็นไงนะแล้วก็ชนิดบอทที่ใช้นะฮะรูปแบบคำสั่ง แล้วก็เวลาเปิดเวลาเริ่มทำงานเวลาหยุดทำงานนะครับ แล้วก็ราคา trigger อะไรต่างๆพวกนี้ รวมถึงปริมาณออเดอร์นะครับหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยปริมาณทั้งหมด หนึ่งพัน เห็นว่าสรุปให้เลย แล้วก็ปริมาณเงินทุนเนี่ยที่จะต้องใช้มันก็จะคำนวณจากค่าเฉลี่ยนะครับว่า ราคาจาก trigger ถึงจำกัดเนี่ยก็เฉลี่ยให้ว่าอ๋อก็ใช้เงินประมาณนี้นะครับดูจากราคา trigger ครับว่าจะใช้ราคาประมาณไหน แต่ราคาเป็นราคาประมาณนะครับเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นน่ะมันจะได้ได้ราคาไหนมาแล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับแต่ให้ดูเป็นคร่าวๆเป็น guideline นะครับว่าจะใช้เงินประมาณไหนเวลาเตรียมเงินจะได้เตรียมถูกใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เจ็ดนาทีเก้าวินาทีเนื่องจากเราตั้งแบบ ต่ำมากนะครับแป๊บเดียวก็ ก็เสร็จแล้วนะครับไม่กี่นาทีแต่ถ้าเราอยากจะยืดเวลาไปไกลๆนะฮะเราจะอยากจะยืดเวลาไปไกลแล้วก็เนื่องจากหุ้นเราก็ไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ เราก็อาจจะเป็น อ่า หกสิบนะสมมุติเราบอกว่าเราเป็นหกสิบ max delay ก็โอ้หนึ่งนาทีถึงสามร้อยห้านาที ฉะนั้นช่วงเวลามันก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงสามสิบเก้านาทีเออมันก็ยัง ก็ยังน้อยอยู่เนาะ เพราะว่าเนื่องจากหุ้นที่เราต้องการซื้ออ่ะมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ สมมุติว่าลองเปลี่ยนเป็นสักแสนหุ้น ปึ๊บ แสนหุ้นก็โอ้สิบหกชั่วโมงนะครับนะน่าจะประมาณสักสองวันได้นะอะไรอย่างนี้นะ เราก็มาลองปรับดูนะครับ ปรับดูว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่ ใกล้ๆกับที่เราต้องการหรือเปล่า แต่พอช่วงตลาดปิดมันก็จะไม่ยิงนะครับนะมันก็จะมันก็จะหยุดนะครับ เช็คตลาดด้วยว่ามันหยุดหรือหรือมันทำงานอยู่นะแล้วก็วงเงินซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ใช้บัญชีไหนบ้างในการยิง แล้วก็วงเงินคงเหลือพอไหม อันนี้คือวงเงินไม่พอนะครับ วงเงินไม่พอใช้เงินประมาณ สาม ล้านนะครับแล้วพอดีวงเงินมันเหลือเท่านี้มันก็จะยิงไม่ได้นะครับ มันสตาร์ทไม่ได้นั่นเอง นะครับ ก็แล้วก็พอเราสั่ง run ไปนะครับ บอทก็จะทำการ กลายเป็นกลายเป็น process bot อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มทำงานไปเมื่อถึงเวลา แล้วก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีออเดอร์เกิดขึ้นอัตโนมัตินะจนกว่า หนึ่ง ก็คือหมดเวลาก็คืออย่างเช่น สมมุติว่าเวลาหมดไปแล้ว แล้วยังซื้อไม่ครบนะครับ ก็คือจะหยุดซื้อ ขายไม่ครบก็จะหยุดขาย แต่ถ้าเกิดว่าได้ ของครบหมดแล้วนะฮะแต่เวลายังไม่หมดนะครับ ก็จะหยุดซื้อหยุดขายเช่นกันนะฮะก็อันไหนอันไหนหมดก่อนนะครับ เราก็จะหยุดทำงานไปฉะนั้น robot ก็จะทำงานแค่แค่นี้เองนะฮะฉะนั้นมันจะไม่มีค่า fee นะครับในการใช้บอท Auto Buy Sell Bot เนี่ยก็จะถือว่าเป็นบอทที่ ช่วยงานนะครับ ไม่ได้มีการเก็บค่า fee แต่อย่างใดนะนี่ก็จะเป็นการช่วยงานก็เป็นอีกอันหนึ่งเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่ CapGainer นะฮะมีให้นะฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นลักษณะบอทที่เป็น Martingale Bot ก็คือช่วยในการทำกำไรที่สูงขึ้นทั้งในตลาดหุ้นและก็ตลาด TFEX นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่นะครับ หรือช่วยบอกต่อกันนิดนึงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะสมัคร CapGainer นะครับ แล้วก็ทักเข้ามาขอส่วนลดได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะ ในเรื่องของเออค่าใช้บริการแล้วก็ ค่าบอทฟรีนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับสำหรับท่านที่ ติดปัญหาใดนะครับ ก็ทักเข้ามาที่แอดมินได้นะคอยตอบคำถามให้นะส่วนใหญ่ช่วงแรกสมัครนะครับ อาจจะมีติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับ เดี๋ยว ลองดูคลิป ที่สอนการใช้งานนะครับ ก็จะช่วยท่านได้ แล้วก็ ลองทักเข้ามาถามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ